สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับหาเงินออนไลน์จากมือถือนะครับผมนะก็ผมก็ได้รับเงินมาวันที่สองนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับได้รับเงินมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทจุดสามแปด สตางค์ด้วยกันนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นบิลที่อยู่ในแอป True Money Wallet นะครับผมนะก็ได้รับเงินจริงนะครับถ้าหากว่าใครสนใจแอปพลิเคชันหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเราก็สามารถถอนเงินได้จริงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับหาเงินนะครับจากมือถือนะครับโดยที่เราใช้แอปพลิเคชันหาเงินฟรีไม่ต้องลงทุนและสามารถที่จะถอนเงินได้จริงกันทุกคนนะครับซึ่งนะครับแอปนี้นะครับก็ผมได้ทำการถอนเงินวันที่สองธันวาคมนะประมาณดึกๆหน่อยทุกคนนะตีสองตีสามนะถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็เงินเข้ามาเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีนะครับถือว่าการถอนเงินนะครับเร็วมากทุกคนนะเงินเข้ามาเร็วมากเลยนะครับ นี่คือการแจ้งเตือนนะครับเมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคนนะ วันนี้วันที่สามธันวาคมนะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Color Lab นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมแยกสีในหลอดทุกคนแล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับมานั้นมาสะสมนะครับขั้นต่ำในการถอนเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับซึ่งผมก็ถอนไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะผมก็คือใช้ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดพันเหรียญนะครับอ่ะไม่ใช่ดิหนึ่งล้านหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเหรียญนะครับก็ ทำการถอนเงินนะครับเงินก็เข้ามาทันทีนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม อ่าไม่ใช่ดิ หนึ่งล้านดาวน์โหลดทุกคนนะยอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งล้านดาวน์โหลดนะครับขออภัยด้วยนะแต่ว่าในส่วนของรีวิวนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวอร์ชัน Android ก็คือ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชัน Color Lab กันนะครับเมื่อเราเปิดมาแล้วเราสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้ที่คุณดูอยู่คือบันทึกการถอนเงินหรือประวัติการถอนเงินนะครับผมผมก็ทำเงินไปแล้วทั้งสิ้นในแอปนี้อยู่ด้วยกัน แปดพันเจ็ดสิบ บาททุกคนนะ แปดจุดศูนย์เจ็ด เค นะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นยอดถอนล่าสุดวันที่สองธันวาคมหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับถอนไปสามยอดนะยอดแรกหนึ่งร้อยสิบหกบาท ยอดที่สอง หนึ่ง สองร้อยสามสิบสี่บาทยอดที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับผมอันนี้คือเป็นยอดในการถอนเงินนะสามครั้งของเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะผมนะก็มียอดในบัญชีอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ประมาณสิบบาทนะครับ ก็สามารถถอนได้แหละ แต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนนะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยถอนใหม่นะครับผม การหาเงินก็คือเป็นการหาเหรียญตรงนี้นะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการหาเพชรก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับ ขั้นต่ำในการของการถอนเพชรอยู่ด้วยกัน สี่ร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สามพัน บาทเนาะ ส่วนเหรียญนั้นสามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปนะครับ การหาเหรียญก็คือมาเล่นเกมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ในระดับที่ สิบสาม ทุกคน ก็เป็นเกมที่เราต้องแยกสีทุกคนนะ เป็นแยกสีแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็แยกสีไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ สีชม อ่า สีส้มนะครับ อ่า แล้วก็แยกไปนะครับ เราต้องแยกนะครับให้ได้ทันเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ มันจะมีตัวจับเวลาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า วินาทีนะครับ ก็แยกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าวันไหนที่เราตันจริงๆนะ คือไม่สามารถที่ทำได้ก็คือเราสามารถที่จะรีเซ็ตใหม่ได้ หรือย้อนกลับใหม่ได้ หรือจะเพิ่มหลอดเพิ่มก็ได้ทุกคนนะ ก็คือตรงนี้ แต่ว่าแต่ละครั้งที่เราจะกดนะ เราต้องรับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ สำเร็จทุกคนนะ เมื่อสำเร็จแล้วให้เรากดคำว่ารับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบห้า เหรียญ ถ้าเรากดคำว่าการปฏิเสธที่โหดร้ายเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ กดปิดไปเลยทุกคนนี่ทุกคนนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ทุกคนนะครับ เราก็เล่นเกมต่อไปได้เลยนะครับผมนะ แต่ว่าจะบอกว่าด่านแต่ละด่านทุกคนไม่ง่ายทุกคนนะ บางด่านคือมันก็เริ่มยากไปนะ อันนี้รู้สึกว่าอ่าง่ายทุกคนนะ อันนี้เท่าที่ผมดูนะ รู้สึกว่าง่ายนะครับ นี่ทุกคนนะก็อ่าใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่หลอดนี้หลอดเดียวที่เราต้องแยกนะครับผม นี่ทุกคนนะเสร็จแล้วทุกคนนะ ก็กดรับแล้วก็ดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ต่อมาก็มาดูวิธีการหาเหรียญจากวิธีอื่นกันต่อนะครับ มาที่ตรงนี้นะเป็นภารกิจรายวันนะครับ ที่เป็น แปดพันแปดร้อยสี่สิบ ต่อวันนะครับ กดเข้าไปเลยเมนูตรงกลางนะ ตรงนี้คือเป็นการหาเหรียญนะครับ ประจำวันนะ ก็จะมีการเชิญเพื่อน สาม คนนะครับ ก็จะได้ไป สี่พันแปดร้อย เหรียญนะครับ ตรงนี้เขาไม่ได้บังคับว่าต้องเชิญเพื่อนนะครับ ไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็การดูวิดีโอนะครับ หนึ่งวิดีโอจะได้ไป แปด ดาว แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ส่วนดาวตรงนี้ก็คือจะไปสะสมที่ตรงนี้ทุกคนนะ ที่เป็นเลขศูนย์นะ พอเราสะสมได้ ยี่สิบห้า ดาว ห้าสิบ ดาว เจ็ดสิบห้า ดาว แล้วก็ หนึ่งร้อย ดาว เราสามารถกดรับ วี ไอ พี นะครับ เป็นการสะสมคะแนน วี ไอ พี ทุกคนนะ คะแนน วี ไอ พี ก็จะไปเชื่อมต่อที่ตรงนี้ต่อทุกคน ตรงนี้นะที่เป็น วี ไอ พี นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน วี ไอ พี ที่ แปด ทุกคนนะ ก็มีคะแนนอยู่ที่ หกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสาม คะแนน ถ้าผมสะสมครบ เจ็ดหมื่น คะแนน ก็จะได้ไป ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทกับอีก ที่มันถูกแช่แข็งไว้นะครับ แล้วก็ที่คำว่าละลายนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็จะได้อีกประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทด้วยเช่นกันตรงนี้ทุกคนนะ ก็เป็นการอัปเกรด วี ไอ พี นะครับ ก็ให้เราไปทำภารกิจตรงนี้ให้หมดนะ การหาดาวนะก็คือจะมีการเล่นเกมนะผ่านเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วสองด่านนะครับ อันนี้เห็นไหมสองด่านคือต้องผ่านด้วยนะ ก็เมื่อเราเล่นไปผ่าน ยี่สิบ ด่านนะครับ เราก็จะได้ ยี่สิบ ดาวกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเวลาออนไลน์นะ ก็จะได้ สิบห้า ดาวกับ สองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้คือสองอ่าพลังงานที่เราใช้งานคือเราเล่นเกมไป สอง ครั้งก็จะได้ไป ถ้าเราเล่นจนครบ ยี่สิบ ครั้งก็จะได้ไป สิบ ดาวกับ สี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ แล้วก็สุดท้ายคือการเติมหลอดทดลองนะครับ ก็คือ ห้าสิบ อันด้วยกันนะ ตรงนี้ก็จะได้ไป สิบห้า ดาวกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามากดที่คำว่าดูวิดีโอ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอประมาณ สามสิบ วินาทีกันเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ ก็ได้มา แปด ดาวกับ สามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ กดคำว่ายินดีรับนะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็ไปทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของภารกิจตลอดชีพนะที่เป็นถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับ จะขึ้นว่า หกเจ็ดห้า เพชรหรือเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออีก สี่สิบ เพชรที่ผมยังไม่ได้รับรางวัลไป อันนี้คือได้รับแล้ว แล้วก็ส่วนเหรียญก็เหลือประมาณ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญด้วยกันนะหรือถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ แปดบาทหกสิบสี่สตางค์ด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ ที่ยังไม่ได้รับนะ เพราะว่า หนึ่งแสน เท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองทุกคนนะ ภารกิจคือการเชิญเพื่อน หนึ่งพัน คนนะทำเสร็จแล้ว แล้วก็ดูวิดีโอจนครบ หนึ่งพัน วิดีโอนะครับ แล้วก็ผ่านด่านนะครับให้ครบ หนึ่งพัน ด่าน แล้วก็เติมหลอดทดลองให้ครบ หนึ่งพัน หลอดทดลองด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือเป็นกิจกรรมตลอดชีพนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาคือการแนะนำแอปพลิเคชันตรงนี้นะนะครับ จะได้ประมาณ สามหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญด้วยกันตรงนี้นะ แล้วก็จะได้เป็น วี ไอ พี นะประมาณ ห้าสิบ วี ไอ พี หรือเป็นคะแนน วี ไอ พี เนาะ ห้าสิบ คะแนน วี ไอ พี ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเรานะครับไปเชิญนะครับ มีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านลิงก์ของเรา แล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรา แล้วก็เขาเล่นเกมนะครับ จนถึง สองร้อย ด่านนะครับ เราก็จะได้คะแนนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ เหมือนของผมตอนนี้ก็คือยังไม่ถึง สองร้อย น่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เองนะครับ ส่วนใครจะใส่รหัสเชิญเพื่อรับเงินฟรี สี่สิบห้า บาท หรือ สี่สิบห้า เพชรก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมแนะนำที่สุดเลยคือกิจกรรมการแข่งขันตรงนี้ทุกคนนะจะได้ไป สามพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ต่อหนึ่งคนนะสำหรับคนที่ได้อันดับที่หนึ่งนะครับ กิจกรรมนี้เหลือเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อ่า หนึ่ง ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ หนึ่ง วัน สิบ ชั่วโมง สี่สิบเก้า วินาทีนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็นะครับ อันนี้ หนึ่ง ชั่วโมงหรือเปล่า น่าจะเป็นไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงเดียวนี่คือจะเป็นหนึ่งชั่วโมงแหละหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับอ่าก็จะรีเซ็ตใหม่นะตอนนี้ผมก็ไม่ได้แต่อันดับที่ทุกคนนะก็นะครับอันนี้คือเก็บแต้มไว้เนาะ ในส่วนนี้นะครับผมนั่นก็คือจะมีในส่วนของ super season นะผมอีกหกวันด้วยกัน super season คือจะมีเงินเยอะกว่านี้ทุกคนนะอันดับหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเลยทุกคนนะอันนี้คือไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นได้เลยนะครับภารกิจคือการไปหาดาวครบหนึ่งร้อยดาวจะเท่ากับตรงนี้หนึ่งคะแนนแล้วก็แนะนำเพื่อนนะครับสามคนก็หนึ่งคะแนนสิบคนก็หนึ่งคะแนนแล้วก็หนึ่งร้อยคนก็หนึ่งคะแนนด้วยกันตรงนี้แล้วก็ภารกิจนี้ผมเคยทำมาก็รับเงินไปแล้ว สองพันเจ็ดสิบ บาทด้วยกันนะที่ผมเคยเล่นมาในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับถามว่าใครสนใจแอปนี้หรือถ้าใครเล่นอยู่นะครับเล่นเป็นไงบ้างถอนเงินกันแล้วหรือยังแล้วก็ได้รับเงินกันแล้วหรือยังหรือติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็นะครับสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะยังไงก็ตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ถ้าใครมีคำถามหรือมีอะไรก็ตามจะบอกนะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ